รัสเซียลั่นถล่มเบอร์ลินแน่ ถ้ายูเครนใช้ลูกยาวเยอรมันโจมตีมอสโก วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar เอาแล้วไง ผู้นำเยอรมนีออกหน้านะคะ ท้าทายรัสเซียทุกวัน เมื่อวานบอกจะส่งทอรัสขีปนาวุธพิสัยไกลให้ยูเครนไปโจมตีรัสเซีย วันนี้สำนักข่าวบิลของเยอรมันออกมารายงานอีกว่า เขาบอกว่าแหล่งข่าวในรัฐบาลของผู้นำเยอรมนี ฟันธงยืนยันว่ารัฐบาลเยอรมนีจะสนับสนุนเงินทุนให้ยูเครนได้พัฒนาขีปนาวุธร่อนของตนเอง ซึ่งมีพิสัยทำการยิงสูงสุดถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ไกลกว่าทอรัสอีก คาดว่าเรื่องนี้จะได้รับการประกาศโดยนายกรัฐมนตรีฟรีดริช เมิร์ชเอง ในการประชุมกับเซเลนสกี้อีกไม่นานนี้ที่กรุงเบอร์ลิน คาดว่าเมิร์ชจะประกาศการส่งมอบระบบจรวดหลายลำกล้องมาสอง ซึ่งมีพิสัยการยิงสูงสุด แปดสิบห้า กิโลเมตร และขีปนาวุธนำวิถี จี พี เอส เอ็ม สามสิบ เอ็ม สามสิบเอ็ด คือ เอ่อ เป็นวิถียิงไกลทีเดียวนะ แต่ไม่ถึงร้อยกิโลเมตร ยังไม่มีการส่งมอบขีปนาวุธทอรัสค่ะ แหล่งข่าวเขายืนยันแบบนั้นนะ ขณะนี้เขาบอกว่ายังมีสถานะเป็นข้อห้าม เพราะว่าเป็นบันทึกมาจากรัฐบาลชุดก่อนที่อดีตนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชลเขียนไว้ นั่นก็คืออ้างว่าเนี่ยมีคำสั่งของนายกยังส่งให้ไม่ได้ แม้แต่ตอนพูดไม่ได้พูดแบบนี้นะคะ และในข้อเท็จจริงในการสู้รบหลายฝ่ายที่กดกันทั้งนั้นเพื่อชัยชนะ แบบนี้เขาเรียกว่าเร่งให้ยูเครนไปลุยรัสเซียใช่ไหมเนี่ย มันเป็นความหวังดีประสงค์ร้ายแบบชัดๆ เซเลนสกี้ประกาศทันทีเลยค่ะ ได้ทอรัสเมื่อไหร่ถล่มทำเนียบเครมลินทันที เพราะว่าเขาเชื่อว่าปูตินพักอยู่ที่นั่น แต่คราวก่อนที่โดรนโจมตีไม่สำเร็จ แต่ปูตินก็เปิดเผยบ้าง ลับบ้างว่าจริงๆแล้วเขาพักอยู่ที่ไหน ด้านรัสเซียตอบโต้เรื่องนี้ จอสั่งลุยเบอร์ลินแน่ สื่อรัสเซียทูเดย์ค่ะ ออกมาเปิดเผย ว่ารัฐบาลรัสเซียกำลังหารือกันว่าถ้ายูเครนจะโจมตีกรุงมอสโกด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลทอรัสของเยอรมันแล้วก็เรา ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากโจมตีเบอร์ลิน นั่นก็คือไม่ใจดีแล้ว เมื่อก่อนนี้ก็พูดมานาน แต่ก็ส่งกันมาหมดแหละ ทั้งลอนดอน ปารีส เบอร์ลิน เพียงแต่ไม่ใช่ขีปนาวุธพิสัยไกล เซเกลาฟลอฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะคะ ให้สัมภาษณ์ซัดกลับเลยตอบโต้เลย นี่คือการยกระดับตึงเครียด และการสนับสนุนสงคราม ลาฟรอฟยังบอกอีกว่าเยอรมนีกำลังถูกดึงเข้าสู่สงครามนี้โดยตรง เยอรมนีกำลังพาตัวเองถลายลงสู่ทางลาดชันอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกันกับที่เคยลงไปแล้ว สองสาม ครั้งในศตวรรษที่แล้ว นำไปสู่การล่มสลายในที่สุดแน่นอน ฉันหวังว่านักการเมืองที่มีความรับผิดชอบของเยอรมนี จะได้ข้อสรุปที่ถูกต้องที่สุด และหยุดความบ้าคลั่งนี้ซะ นี่ คนเงียบเงียบนิ่งๆนะคะ นักการทูตเบอร์ใหญ่ของรัสเซีย ครั้งนี้พูดแรง การโจมตีกรุงมอสโกด้วยขีปนาวุธทอรัส จำเป็นต้องมีการเตรียมพร้อม และก็จะลงมือโดยกองกำลังของเยอรมนีเท่านั้น เพราะมันมีปัญหาเรื่องภาษานะคะ ภาษาอังกฤษนั่นทหารยูเครนยังลำบากเลย ภาษาเยอรมันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ดังนั้นฝั่งรัสเซียเชื่อว่าถ้าใช้ทอรัสต้องเป็นกองกำลังของเยอรมนีแน่นอน ฝ่ายยูเครนไม่สามารถใช้งานหรือบำรุงรักษา หรือไม่สามารถใช้โปรแกรมได้สำหรับภารกิจในการโจมตีในระยะเวลาสั้นๆ แค่จะไปเรียนภาษาเยอรมันก็ปีเดียวก็ไม่พอแล้วค่ะ ดังนั้นระบบที่จะใช้ทอรัสจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญจากบุนเดสเวร์ บุนเดสเวร์ก็คือกองทัพเยอรมันนั่นแหละ ทั้งจะต้องเกี่ยวกับการวางแผนภารกิจการกำหนดเป้าหมายคำแนะนำปลายทางและระบบต่างๆ ซึ่งเป็นภาษาเยอรมันหมด ดังนั้นการส่งขีปนาวุธทอรัสที่มีพิสัยไกล ห้าร้อย กิโลเมตร ให้ยูเครนทำให้เบอร์ลินจะกลายเป็นผู้มีส่วนร่วมโดยตรงโดยพฤตินัยกับการโจมตีดินแดนรัสเซีย แน่นอน รัสเซียไม่นิ่งเฉยอยู่แล้ว ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเมอร์สบอกว่าจะไม่มีข้อจำกัดด้านพิสัยการยิงอีกต่อไปแล้วสำหรับยูเครน อาวุธที่จัดหาให้กับยูเครน เวลานี้ทั้งอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันสหรัฐไฟเขียวแล้ว เขาระบุว่าข้อจำกัดได้ถูกยกเลิกแล้ว ตั้งแต่หลายเดือนก่อน เห็นไหมคะ สวนทางกับท่าทีของสหรัฐไหมว่าไม่อุดหนุนวางที่จริงขู่เพื่อจะเอาสิ่งที่ตัวเองต้องการก็คือ สัญญาทาสสัญญายกทรัพย์ใต้ดินและพลังงานให้สหรัฐนั่นเอง การเคลื่อนไหวนี้เป็นการส่งสัญญาณว่านาโต้พร้อมลุยรัสเซีย และยั่วยุให้รัสเซียออกหมายใส่อย่างรุนแรงเพื่อสร้างความชอบธรรมจะได้ใช้มาตราห้านาโต้รุมรัสเซียได้สะดวก กรณีเยอรมนียั่วยุท้าทายเปิดเผยหลายวันติดกันนี้ท่าทีของรัสเซียชัดเจนค่ะว่าเคียฟใช้ลูกยาวของเยอรมันเมื่อไหร่เบอร์ลินยับแน่